สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะการเป็นการพิสูจน์สูตรหาระยะทางระหว่างเส้นตรงคู่ขนานนะคะ โดยจากทฤษฎีบทนะคะบอกว่าระยะห่างระหว่างเส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่งเท่ากับศูนย์และเส้นตรง ax บวก by บวก c สองเท่ากับศูนย์เมื่อ a b c หนึ่งและ c สองเป็นค่าคงตัวที่ a และ b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกันคือ d เท่ากับเศษค่าสมบูรณ์ของ c หนึ่งลบ c สองส่วนด้วยรากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสองเราไปเริ่มการพิสูจน์กันเลยค่ะการพิสูจน์อ่าก็คือจากสมการเส้นตรงก็คือจะให้จากทฤษฎีบทนะคะบอกว่า ax บวก by บวก c หนึ่งเท่ากับศูนย์และเส้นตรง ax บวก by บวก c สองเท่ากับศูนย์จะเห็นว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันค่ะอ่าแล้วก็เราอ่ะจะเอ่อเลือกจุดจุดหนึ่งนะคะบนเส้นตรงก็คือให้จะจะให้เป็นจุด x หนึ่งบวก x x หนึ่ง y หนึ่งค่ะก็คือที่พิกัดว่า x หนึ่ง y หนึ่ง ax บวก by บวก c สองเท่ากับศูนย์เป็น x หนึ่ง y หนึ่งจะได้ ax หนึ่งบวก by หนึ่งเท่ากับลบ c สองแล้วก็ให้ d เป็นระยะห่างระหว่างจุด x หนึ่งและ y หนึ่งกับเส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่งเท่ากับศูนย์จะได้ว่า d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax หนึ่งบวก by หนึ่งบวก c หนึ่งส่วนด้วย square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง แต่จากด้านบนนะคะเรามันก็คือ a ax หนึ่งบวก by หนึ่งเท่ากับลบ c สองใช่ไหมคะอ่า ax หนึ่งบวก by หนึ่งเท่ากับลบ c สองแล้วก็จะได้ d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของอ่าลบ c สองบวกด้วย c หนึ่งส่วนด้วยรากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสองซึ่งก็คือ d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ c หนึ่งลบ c สองส่วนด้วยรากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองค่ะ นั่นคือ ระยะห่าง ระหว่างเส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่งเท่ากับศูนย์และเส้นตรง ax บวก by บวก c สองเท่ากับศูนย์เท่ากับ c หนึ่งลบ c สองส่วนด้วยรากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสองหน่วย ซึ่งตรงกับทฤษฎีบทค่ะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการพิสูจน์สูตรหาระยะทางระหว่างเส้นตรงคู่ขนาน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ